สกอร์สูงต่ำฟุตบอลในคืนวันเสาร์นั้นมามองไปที่สามลีกนี้นะฮะที่อังกฤษ สเปนและเยอรมัน อังกฤษนี่ไปที่คู่คริสตัล พาเลซกับนิวคาสเซิลนะฮะสี่ทุ่ม ที่เซลเฮิร์สปาร์คพาเลซนี่เป็นรองบ๊วยนะ เกมรับถือว่ารั่วนะฮะสิบสองเกมคุณโดนไปสิบเจ็ดประตู ล่าสุดเสมอแอสตันวิลล่าที่บ้านเขาครับ สองสอง สูงปรี๊ดเลยนะเอบิเลชีเอเซ่กลับมาแล้วด้วยครับเกมลุกดุดันนะบวกกับมาเตต้าอิสมาลาซาวูบว่าไว้ใจได้นะฮะ เอ็น เค ที ก็กลับมาละ นิวคาสเซิลอยู่ที่สิบนะฮะล่าสุดแพ้เวสต์แฮม ศูนย์สอง ต้องการแก้ตัวนะ นำมาโดยอเล็กซานเดอร์อีซักแอนโทนีกอร์ดอนนะฮะ พาเลซบอลหนีตกชั้นชวนนิวคาสเซิลทะเลาะแน่ครับเพราะฉะนั้นนิวคาสเซิลก็ต้องการแก้ตัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะเกมลุกเข้าใส่กันแบบนี้ฮะน่าจะยิงได้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายลุ้นประตูที่สามของเกมนะ
ลุ้นรับเงินรางวัลสูงสุด หนึ่งพัน บาทจำนวน หกสิบ รางวัล Big Match เล่นคู่ใหญ่ลุ้นรับชิง ไอโฟน สิบหก
ได้ที่ at B A A N P B
บาร์เซโลน่ากับลาส ปัลมาสครับไม้กั้นอยู่ที่สี่เมตรลบสิบนะฮะ ก็สองทุ่มคืนนี้ฮะบาร์ซ่านี่สิบสี่นัดยิงไปสี่สิบสองประตูเสียสิบสี่ประตูเฉลี่ยคือ สามจุดศูนย์ ประตูที่ได้นะต่อนัดและเสียหนึ่งประตูต่อนัด สองด้านหลังนี่ได้แต้มเดียวต้องต้องเร่งเครื่องแล้วฮะไปแพ้โซเซดัดนะฮะแล้วก็เสมอเซลต้าแบบเซ็งๆนำ สองศูนย์ เจอปุ้งปุ้งนะฮะ สองสอง วันนี้ข้างหน้านี่ฟูลเลยฮะเลวันดอฟสกี้ลาฟินยาโอโม ลามีนยามานนะเปดี้ลาส ปัลมาสอยู่ที่สิบเจ็ด เหลือโซนตกชั้นสองแต้มเกมรับรั่วนะฮะโดนไปยี่สิบห้าประตูจากสิบสี่เกมแล้วเกมลุกก็โอเคฮะยิงสิบแปดลูกจากสิบสี่เกมคือถือว่าเป็นทีมที่พร้อมได้พร้อมโดนนะฮะบาซ่าเนี่ยก็บานเลยอันนั้นแมวเชื่อว่าทางฝั่งบาซ่า สามสี่ ประตูมีแน่ถ้า ลาส ปัลมาสช่วยยิงสักลูกหนึ่งอะไรอะไรมันก็จะง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นคู่นี้แนวโน้มจะสกอร์สูงฮะดอร์ทมุนด์กับบาเยิร์นนะฮะยักษ์ชนยักษ์ที่ซิกนันอีรูนาพาร์คนะฮะก็ สามจุดห้า เมตรนะฮะไม้กั้นเที่ยงคืนครึ่งนะเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นะฮะอันดับห้าฟอร์มล่าสุดยิงไฟบวก สี่ศูนย์ ลงเล่นไปสิบเอ็ดเกมยิงไปยี่สิบสองประตูเฉลี่ยนัดละสองประตูเสียสิบแปดประตูเกมรับรั่วนะฮะล่าสุดบุกไปยิงดีนาโมซาเกร็บใน อ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนะ สามศูนย์ เลยฮะอีลาซี่กิตเทนปัสการโกซาบิเซอร์นะฮะพี่เสือ นำหกแต้มชนะเก้าเสมอสองยังไม่แพ้ใครยิงไปสามสิบหกประตูโอ้โหโหดมากนะเอาแค่แฮร์รี่เคนคนเดียวก็สิบสี่ลูกนะทำอีกห้าแอสซิสต์มูเซียล่าก็ยิงไปห้าลูกโอลิเซ่ห้าลูกเพราะฉะนั้นเกมเดือดแน่นอนนะยักษ์ชนยักษ์นัดนี้ ซัดกันนัวและมีสกอร์รวมไม่ต่ำกว่าสี่ลูกนะฮะวันนี้สกอร์สูงสามคู่นี้นะฮะนิวคาสเซิลไปเยือนคริสตัล พาเลซ ในพรีเมียร์ลีกนะฮะบาร์เซโลน่าเจอกับลาส ปัลมาสในลาลีกาสเปน และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับบาเยิร์น มิวนิกในบุนเดสลีกาเยอรมันสูงทั้งสามคู่ครับ